ที่เมื่อวานนี้มีการประชุมสสแล้วก็มีมติออกมาชัดเจนว่าจะไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหลังจากเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลเรียกว่าเป็นพันผสมข้ามขั้วซึ่งก็มีมติออกมา3ข้อและเมื่อวานนี้เลขาธิการพรรคอย่างคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนก็เป็นผู้ออกมาแถลงด้วยตัวเองว่าข้อหนึ่งเลยนะครับรัฐบาลผสมข้ามขั้วที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีการนำรัฐบาลขั้วเดิมเกือบทั้งหมดมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยเท่ากับขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนที่แสดงออกอย่างชัดเจนในการเลือกตั้งเมื่อวันที่
ค่ะ อืม
14 พฤษภาคมที่ผ่านมา การที่พรรคก้าวไกลจะโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผสมข้ามขั้วนี้ไม่ใช่การปิดสวิตช์สวตามที่เป็นการกล่าวอ้างแต่เป็นการเดินตามสวเพื่อปิดสวิตช์ก้าวไกลเพราะหากทุกพรรคการเมืองมีเจตนาจะปิดสวิตช์สวและเคารพเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริงก็ต้องแสดงออกโดยการโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมากที่จัดตั้งโดยก้าวไกลตั้งแต่แรกและสุดท้ายข้อ 3 แม้ขณะนี้จะยังไม่มีความชัดเจนเรื่ององค์ประกอบคณะรัฐมนตรีแต่เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าหน้าตาของคณะรัฐมนตรีจะไม่แตกต่างจากรัฐบาลเดิมของพลเอกประยุทธ์มากนักพรรคก้าวไกลไม่เชื่อว่าการตั้งรัฐบาลโดยเกรงใจผู้มีอำนาจแต่ไม่เกรงใจประชาชนจะผลักดันวาระที่ก้าวหน้าและนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาของประชาชนได้อย่างแท้จริงก้าวไกลยืนยันอีกครั้งการไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผสมข้ามขั้วนั้นเราไม่ได้พิจารณาบนพื้นฐานคุณสมบัติของตัวแคนดิเดตของเพื่อไทยแต่เป็นการตัดสินใจบนจุดยืนทางการเมืองและคำสัญญาที่ก้าวไกลเคยให้ไว้กับประชาชน
นั่นก็คือ
นี่เป็นแถลงการเมื่อวาน
มีลุงไม่มีเรา
ใช่ฮะ
มีเราไม่มีลุงคุณผู้ชมเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะคะกับโฆษกของพรรคก้าวไกลค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีคุณรังสิมันต์ โรมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฟ้าครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่แอลครับ
ค่ะคุณรังสิมันต์คะขอเหตุผลที่แหมบรรดาประชาชนฟังแล้วต้องร้องอ๋อกันหน่อยว่าเหตุใดถึงไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเมื่อวานนี้พอมีแสดงจุดยืนออกมาปรากฏว่าก็มีบางส่วนนะคะที่เขาเชียร์พรรคเพื่อไทยเขาก็ย้อนถามนะว่าเอ๊ะตอนพรรคก้าวไกลอ่ะเพื่อไทยเขายังโหวตให้แบบไม่แตกแถวเลยอะค่ะ
คือ <coughs> จริงๆเหตุผลมันก็อยู่ในที่เราชี้แจงไป
ครับ
หน้าเว็บไซต์ Facebook ของก้าวไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาสั้นๆง่ายๆเลยเนี่ยนะฮะ ก็ที่เรามาถึงจุดนี้ได้มันไม่ใช่จะเป็นการปิดสวิตช์สวแต่มันเป็นการปิดสวิตช์ก้าวไกลนะครับ จินตนาการง่ายๆครับเรา8พรรคเดิมทีนะครับเราให้เพื่อไทยเนี่ยเป็นการจัดนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ก้าวไกลเนี่ยก็ยอมเรื่องประธานสภานะครับยอมให้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล หวังว่าเพื่อไทยไปคุยกับสวไปคุยกับนู่นนี่นั่นเนี่ยอาจจะได้เสียงสนับสนุนมาเพิ่มหน่อยจากเดิมที่เรามีอยู่แล้ว312บวก13สวใช่ไหมครับที่จะโหวตให้
ค่ะ
กลับไปไปมากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งบอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องมีก้าวไกลแล้วนะเนื่องจากว่าสวเนี่ยไม่เอาก้าวไกลเนื่องจากว่าพรรคนั้นพรรคนี้เนี่ยไม่เอาก้าวไกล
อืม
กลายเป็นว่าฝ่ายที่ไม่ชนะเลือกตั้งอย่างขั้วอำนาจเดิมที่กลายเป็นเสียงข้างน้อยไปจนถึงสวนะครับซึ่งอีกไม่กี่เดือนก็จะหมดวาระเนี่ยเป็นผู้กำหนดเกมแล้วทำให้พรรคเพื่อไทยจะต้องเดินตาม นะครับ
ครับ
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยไอการเดินบนเส้นทางนี้อยู่บนพื้นฐานของความเต็มใจของพรรคเพื่อไทยมากน้อยแค่ไหนแต่สุดท้ายมันคือการเดินตามในสิ่งที่สวเป็นคนกำหนดมันเป็นการเดินตามในสิ่งที่พรรคขั้วอำนาจเดิมเป็นคนกำหนดแล้วจากเดิมที่เราตั้งใจว่าเราอยากจะปิดสวิตช์สวนะครับเราอยากจะตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยมันก็กลายเป็นการปิดสวิตช์พรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงเป็นระดับหนึ่งของพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่ยอมแล้วยอมอยู่ยอมอีกแต่จะเป็นยอมแล้วยอมอยู่แต่จะไม่ยอมอีกแล้วถูกไหมครับ ทีน
ก็ใช่ครับ
ี้ ครับ
เพราะว่าเราก็ยอมมาเยอะแล้วฮะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของยอมหรือไม่ยอมนะครับพี่ตั๊กต้องเรียนตามตรงว่ามันเป็นเรื่องที่เรามองไปแล้วเนี่ย
ฮะ ครับ
เราไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไร
ครับ
ให้ผมทำนายนะครับผมก็เชื่อว่าโครงสร้างคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะครับ
อืมครับ
เมื่อไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากเนี่ย ความหวังความฝันที่เราอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศก็ต้องยอมรับตามตรงว่ามันก็อาจจะมีโครงสร้างการเมืองแบบเดิมนะครับและที่สำคัญเป็นโครงสร้างอะไรครับมันเป็นโครงสร้างที่แสดงให้เห็นว่าการตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการตั้งรัฐบาลที่อยู่บนพื้นฐานของการเกรงใจผู้มีอำนาจ
อืม
การเกรงใจผู้มีอำนาจ ในเวลานี้นะครับนั่นหมายความว่าผลประโยชน์ของประชาชนนะครับในระยะยาวในอนาคตนะครับจะถูกตอบสนองมากแค่ไหนเนี่ยพูดกันตามตรง ก็เป็นคำถามตัวโตๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้มันเป็นเรื่องของความชอบธรรมด้วยนะครับเรามองว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเป็นการพลิกขั้วเป็นการผสมพันธุ์ข้ามขั้วเนี่ยผมคิดว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนคาดหวังที่จะเห็นรัฐบาลหน้าตาแบบนี้นะครับ
ครับ ฮะ ครับงั้นวิเคราะห์หน่อย เราอุตส่าห์ชนะได้เลือกตั้งอันดับหนึ่งมา151ที่นั่งทราย MOU อย่างเร็วเลย8พรรคร่วม312จัดตั้งได้เร็วมากสุดท้ายโหวตไม่ผ่านเสียประธานสภาเสียตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและวันหนึ่งเพื่อนรักของเราก็ตัดสินใจบอกว่าไปกับนายต่อไม่ได้เพราะมันทางตันแล้วก็ไปสลายขั้วอีกฝั่ง188เสียงมารวมและกำลังจะจัดตั้งรัฐบาลได้กำลังจะได้เสียงสวด้วยก้าวไกลวิเคราะห์หน่อยครับว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรเราดำเนินการอะไรผิดพลาดในหมากตัวไหนครับรังสิมันต์ โรม
จริงๆผมคิดว่า มันเป็นการดำเนินการตามเจตจำนงของประชาชนนะครับแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าปัญหาอย่างหนึ่งในการเมืองช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือการที่จะไม่ยอมเคารพต่อเจตจำนงของประชาชนนะครับในหลายๆกรณีผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมากก็เห็นว่าปัญหาทางการเมืองในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าการรัฐประหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่ สังคมนะครับบางส่วนเนี่ยนะครับไม่เชื่อมั่นในเรื่องของตัวแทนของประชาชนและนำไปสู่ปัญหาทางการเมืองในหลายๆกรณีนะครับ
ครับไม่ได้มองครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับ เราพยายามที่จะสร้างรัฐบาลที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนให้ได้นะครับ แล้วเราก็มีนโยบายนะครับที่เราสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่เราหาเสียงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทลายทุนผูกขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบราชการรวมศูนย์ต่างๆนะครับไปจนถึงการปฏิรูปกองทัพยกเลิกการเกณฑ์ทหาร แล้วก็แน่นอนนะครับกฎหมายที่ละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพต่างๆนะครับซึ่งมีหลายฉบับนะครับไม่ว่าจะเป็นหมิ่นประมาทไม่ว่าจะเป็นพรบคอมพิวเตอร์พรบชุมนุมไปจนถึง การแก้ไขมาตรา112นะครับ เราเองก็มีข้อเสนอต่างๆนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่านโยบายต่างๆของเราซึ่งผมเชื่อว่าคงไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับมันได้เป็นนโยบายที่ทำให้เราพาเรามาถึงจุดนี้นะครับก็คือเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งในระยะเวลาสั้น
ครับ
และนะครับมากไปกว่านั้นก็คือตรงกันข้ามนะฮะ ฝ่ายที่กังวลว่านโยบายเหล่านี้จะสำเร็จเนี่ยนะครับก็คงมีอยู่มากเหมือนกันเพราะว่าหลายฝ่ายก็เป็นทุนผูกขาดเป็นระบบราชการเป็นกลุ่มคนที่ได้รับประโยชน์จากการเมืองแบบเดิมๆเขาก็คงไม่อยากจะให้พรรคก้าวไกลขึ้นนะฮะ
ครับ
เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศนี้ซึ่งมีกลุ่มคนที่ไม่ต้องการให้ประเทศนี้เปลี่ยน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อพวกเขาสุมหัวกันเมื่อพวกเขารวมตัวกันอ้างงุ่นอ้างนี่นะครับสุดท้ายเนี่ยการเมืองเลยมาถึงจุดนี้นะครับ
ฮะมาถึงจุดที่เราจะปิดสวิตช์เขาโดนเขาปิดสวิตช์กลับซะอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะนโยบายของเราที่ชัดเจนมากๆนั่นหมายความว่าสิ่งที่ก้าวไกลกำลังทำตอนนี้คือแลกกับอนาคตแต่ณตอนนี้ดูแล้วมีโอกาสเป็นฝ่ายค้านสูงมาก
อืมเป็นห่วงเพื่อนไหมคะตอนนี้ <chuckles>
คือผมคิดว่า
ครับ
มันไม่ใช่แค่ปิดสวิตช์ก้าวไกลนะครับแต่มันคือการปิดสวิตช์เสียงของประชาชน
ครับ
นะแล้วผมคิดว่าอันนี้แหละ มันก็ยิ่งตอกย้ำต่อปัญหา เดิม
ครับ
คือถ้าเราถอยมาสักก้าวหนึ่งครับปิดชื่อพรรคปิดอะไรเนี่ยแล้วเราดูปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ในอดีตตั้งแต่ หลายสิบปีที่ผ่านมามันก็เป็นแบบนี้ปัญหานี้มาโดยตลอดคือตัวแทนของประชาชนก็จะถูกกลุ่มคน ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ได้มีความชอบธรรมในเรื่องของประชาธิปไตยนะครับโดนปิดสวิตช์อยู่เสมอไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ
ฮะ
ไม่ใช้อำนาจปลายกระบอกปืนก็ใช้อำนาจกฎหมายสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับเช่นเดียวกันกับพรรคก้าวไกลนะครับเราเองก็พยายามก่อตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับคุณพิธาก็เจอปัญหาในเรื่องของหุ้นไอทีวีซึ่งเปิดทีวีกี่ช่องก็ไม่เจอไอทีวีสักช่องนะฮะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็เจอปัญหาในลักษณะแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่แน่นอนนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
สิ่งที่มันคืนกลับมาก็คือว่าสังคมก็จะได้เห็นนะครับว่าใครเป็นใครนะครับมันคือการเปลือยสังคมทั้งหมดนะครับออกมาให้เห็นจริงๆ กันตรงไปตรงมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณรังสิมันต์คะตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยอยู่ในช่วงของการฟอร์มทีมตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่ามันมีข่าวว่าคนที่จะมาร่วมกับเพื่อไทยเนี่ยพรรคการเมืองต่างๆเริ่มที่จะมีการต่อรองกระทรวงกันแบบดุเดือดมากขึ้นโดยเฉพาะยื่นเงื่อนไขขอนั่งกระทรวงเดิมแบบนี้เนี่ยถ้ามันเกิดเพื่อไทยยอมนะ
อืม
แล้วได้นั่งกระทรวงเดิมจริงๆหมายถึงพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลรักษาการปัจจุบันนี้ ทางพรรคก้าวไกลเป็นห่วงเรื่องนี้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วครับตั้งแต่ช่วง ดีเบตใช่ไหมครับที่มันก็มีการคุยกันเรื่องนี้ในมุมเราเนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยนะครับก็เคยพูดนะว่าถ้านั่งกระทรวงเดิมเนี่ยนะครับไอการตรวจสอบ ปัญหาในอดีตเนี่ยในช่วง4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เหตุผลก็เพราะว่าถ้ามันมีการทุจริตคอร์รัปชันในรัฐบาลที่แล้วนะครับ เขาเองก็จะใช้อำนาจเดิมนะครับในการซุกซ่อนต่างๆดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นที่น่ากังวลอย่างแน่นอนว่าถ้ามันมีการนั่งในกระทรวงเดิมนะครับสุดท้ายเนี่ยการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันก็คงจะเป็นไปได้ยากและเผลอๆมันเป็นการต่อท่อหายใจให้กับคนที่ ทุจริตคอร์รัปชันในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยดังนั้นนะครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับในเรื่องของปัญหาการทุจริตที่มันมีมากมายอยู่แล้วนะครับในรัฐบาลเดิมแล้วกลายเป็นว่ารัฐบาลนี้ก็อาจจะไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ผมต้องเรียนกับ
ครับ
คุณต้าคุณแอลนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ค่ะ
มันเป็นปัญหาที่มันแก้ได้แต่มันเป็นปัญหาที่ต้องการความกล้าที่จะแก้
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เขาอยู่ในกระทรวงเดิมต่างๆเนี่ย
ครับ
มันไม่มีทางแก้ได้หรอกครับ
อืม
อืม
แล้วสุดท้ายรัฐบาลนี้เนี่ยนะครับ ความแตกต่างอาจจะมีอย่างเดียวก็คือในเรื่องของตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
แต่ว่าตำแหน่งสำคัญอื่นๆไม่ได้แตกต่างนะครับสุดท้ายมันก็เป็นรัฐบาลที่ไม่ได้ต่างอะไรกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จำแลงเข้ามาอยู่ในรัฐบาลนี้ฮะ
ครับ
ก็เป็นหน้าความน่ากังวล
ค่ะ
ฮะหนักใจไหมถ้าสุดท้ายเราต้องกลับมาทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างเข้มข้นหลายคนก็ชื่นชมว่ารอบที่แล้วครั้งแรกของก้าวไกลตั้งแต่เปลี่ยนชื่อจากอนาคตใหม่มาแล้วกันนะครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็ทำหน้าที่ได้ดีแต่รอบนี้มีโอกาสต้องเข้าไปทำให้เข้มข้นมากกว่าเดิมและยิ่งถ้าสุดท้ายเป็นการนั่งนะครับในกระทรวงเดิมๆของคนเดิมๆอีกมันยิ่งต้องเข้มข้นมากยิ่งขึ้นหนักใจไหมครับ
อืม
คือพูดกันตรงไปตรงมาครับ เราเองก็คงต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับไม่ใช่เพราะว่าเป็นการทำหน้าที่ ด้วยความแค้นด้วยความอะไรคงไม่ใช่นะครับแต่เป็นคงเป็นการทำหน้าที่เพราะว่าอยู่ที่ว่าพยานหลักฐานข้อเท็จจริงนะครับที่เราได้มา
ครับ อืม
ซึ่งมันก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างไม่ไว้หน้าอินหน้าพรหมนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตาม
ฮะ
อืม
เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มคนเดิมนะฮะ คือมองจากดาวอังคารมันก็เห็นนะฮะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
นะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ไอการตรวจสอบสมมติ คุณอนุทินนั่งเรื่องนั่งสาธารณสุขใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็พอทำนายได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ครับ
คุณศักดิ์สยามนั่งสมมติคมนาคมอีกรอบนะ
อืม
อืม
เราก็พอทำนายได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในทั้งในเรื่องของการตรวจสอบแล้วก็ ปัญหาที่มันอาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นการทุจริตคอร์รัปชัน ดังนั้นเนี่ยโดยทั้งหมดนะฮะคำถามก็คือ
อืม
ผมคงรู้สึกแบบเขาเรียกอะไรเดจาวูมากเลยนะคือ
ครับมันภาพซ้ำเกิดขึ้นอีกแล้ว
ค่ะ
มันภาพซ้ำอ่ะมันแบบ
ฮะ
อืม
รัฐมนตรีคนเดิมเลยนี่หว่าเลือกตั้งมาแตกต่างอย่างเดียวก็คือพรรคก้าวไกลหันไปมองด้านหลังเพื่อนๆมี150กว่าคน
ครับ อืม อืม
นี่คือความแตกต่างอย่างเดียวแต่ทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับ
ผมคิดว่ามันไม่ใช่อนาคตที่เราอยากเห็นนะฮะแต่แน่นอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพวกผมพร้อมทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
อืม อืม
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเรียนย้ำนะครับว่า
ครับ
มติของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ชัดเจนนะครับ มติของเราก็คือเราเนี่ยนะครับจะไม่โหวตเห็นด้วยนะครับ ให้กับคุณเศรษฐา
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับการเมืองจะนำไปสู่การเป็นฝ่ายค้านหรือไม่เนี่ยมันก็คงต้องไปพิจารณาว่าตกลงแล้วมันมีการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จหรือไม่
ค่ะ
อืมครับ
นะครับพอมันมีรัฐบาลสำเร็จเนี่ยมันก็จะต้องมีฝ่ายค้านพรรคการเมืองที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็จะเป็นฝ่ายค้านนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ประกาศพร้อมเป็นฝ่ายค้านคิดว่าจะมีการประกาศไหมครับหรือว่ารอให้โหวตให้เสร็จก่อน
คงดูหน้างานนะครับดูสถานการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงนะครับ
ครับ อืมครับฮะทีนี้ขออนุญาตถามไปเรื่องหมออ๋องนิดนึงดีไหม
อ๋อค่ะที่
ฮะหลายคนที่เป็น
อา
เรียกว่าแฟนคลับของก้าวไกลแล้วกันเริ่มเป็นห่วงท่านรองประธานสภาคนที่หนึ่งอย่างคุณปฏิพัฒน์ที่ไปโพสต์เรื่องคราฟต์เบียร์มีการพูดคุยกันในพรรคไหมครับเพราะว่าแน่นอนว่าเรื่องนี้จะถูกนักร้องมืออาชีพร้องเรียน
ก็จริงๆก็เห็นแล้วนะครับว่ามี
ครับ
นักร้องนะครับที่ไปร้องเรียนนะครับ
อืม
แต่เราก็ยืนยันนะครับว่าจริงๆเนี่ยในเชิงกฎหมายเรื่องนี้มันก็มีปัญหาอยู่นะครับมันมีความพยายามที่จะใช้กรณีนี้ในการที่จะ
อืม ครับ
ดำเนินการนะครับในทางกฎหมายต่างๆนะครับซึ่ง ถ้าว่ากันตรงไปตรงมาครับเราก็คงต้องไป ดำเนินการนะครับในอนาคตนะครับว่าจะปรับปรุงแก้ไข แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของหมออองเนี่ยนะครับตัว
ครับ
ท่านรองประธานเองนะครับจริงก็คงจะโพสต์ในลักษณะที่มันคือความภาคภูมิใจนะครับของพิษณุโลกนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของคราฟต์เบียร์ต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเองมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของโปรเจกต์ที่จะนำไปสู่การยกระดับในเรื่องของการสร้างชีวิตความเป็นอยู่นะครับที่ดีให้กับคนในชุมชนได้คนในพิษณุโลกได้นะครับหรือจังหวัดไหนก็แล้วแต่ซึ่งบางที่เนี่ยนะฮะเขาก็มีการเอาในเรื่องของ ส่วนผสมนะครับที่อยู่ในท้องถิ่นเข้าไปด้วยซึ่งมันก็จะทำให้
ค่ะ
ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเราเนี่ยนะครับถูกใช้อย่างมีประโยชน์นะครับอาจจะเป็นการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์ครับแต่ถ้าพูดกันตรงไป
ครับ
อืม
ตรงมาเรื่องเบียร์เรื่องสุราเนี่ยกับคนไทยอะฮะ
ฮะแต่มันมีกฎหมายเรื่องโฆษณาเรื่องนี้คุณรังสิมันต์
คือถ้าเรา
โรมไม่ได้พูดคุยกัน
คือผมไม่ปฏิเสธฮะ
ครับ
ผมไม่ปฏิเสธว่ามันมีกฎหมายครับแล้วก็ผมเข้าใจดีนะครับว่ากฎหมายที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเรามองเรื่องนี้อย่างเป็นธรรมนะครับเราก็ต้องพิจารณานะฮะว่าจริงๆเนี่ยประเทศของเรานะครับสมควรที่จะมีหน้ากฎหมายหน้าตาแบบนี้ต่อไปหรือไม่นะครับ
ครับครับ
เพราะเอาเข้าจริงแล้วนะฮะ
อืม
สิ่งที่หมออ๋องทำนะครับ มันจะนำไปสู่การอยากดื่มสุราเพิ่มขึ้นนะครับของคนไทยหรือว่าต่อให้ไม่มีการโพสต์แบบนั้นนะสุดท้ายมันก็มีการ
ค่ะ
ดื่มกัน แบบที่เราเองก็รู้ๆกันอยู่นะครับ
ครับอ่ะ
ดังนั้นนี่ผมคิดว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็คงต้องเป็นการ
อืม
เป็นกฎหมายที่เราต้องไปทบทวนกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
อยากให้คุณรังสิมันต์ทิ้งท้ายเรื่องของเลือกตั้งซ่อมระยองเขต3นิดนึงอะค่ะตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าฝั่งของคู่แข่งเขาไปแท็กทีมกันนะเพื่อไทยพลังประชารัฐตกลงว่าจะหลีกทางให้กับประชาธิปัตย์
อืม อืม
มาสู้ลุยเดี่ยวกับพรรคก้าวไกลแบบนี้มี
เป็น one on one เลย
กังวลไหมคะ
เบื้องต้นผมขอเล่าอย่างนี้ก่อนครับตอนนี้มีการจับเบอร์แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
พรรคก้าวไกลนะครับในพื้นที่ระยองเนี่ยนะครับเราได้เบอร์หนึ่งนะครับสาเหตุที่เราได้เบอร์หนึ่งก็คือไม่มีคู่แข่งมาจับเบอร์ด้วยเลยนะครับ
ครับ
อ่า
เราเป็นพรรคเดียวที่ไปจับเบอร์นะครับ
อืม ครับ
เข้าใจว่าคู่แข่งก็อาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของข้อสรุปนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยใครจะเป็น
อืม
คนที่ลงนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
ครับ
แต่ผมก็ยืนยันนะครับ
มันจะมีเวลาอีก 3-4 วันเนี่ยที่สมัคร
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่ครับมีเวลา
อ่า
3-4 วันครับแต่ว่า มันแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของพรรคก้าวไกลนะครับว่า ทันทีที่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ในการที่จะปราศัยหาเสียงนะครับแล้วก็นำเสนอนโยบายนำเสนอสิ่งที่จะทำ
ครับ อืม
ต่อไปนะครับแน่นอนว่าใน
ครับ
อืม
พื้นที่นี้นะครับเราก็จะต้องไปป้องกันแชมป์นะครับเราก็จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะครับ
ครับ
ก็ยังไงฝากพี่น้องประชาชนนะครับที่ติดตามอยู่นะครับแล้วก็ อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวมีสิทธิ์เลือกตั้งดังกล่าวนะครับก็คงต้องฝากเบอร์หนึ่งนะครับสำหรับพรรคก้าวไกลไว้ด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวรอดูว่าใครจะมาเป็นคู่ท้าชิงแล้วกันนะแต่เช้านี้ขอบคุณมากครับรังสิมันต์
ค่ะ อ่า
โรมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับฮะ